อันนี้คลิปนี้จะเน้นขายรถนะครับ ติดต่อได้ ใครอยากเอาเป็นสายปั้นก็ ติดต่อไปนะครับ นี่อีกคันนึง กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับดันโลล้านนานะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอฝางนะครับ ก็เป็นร้านของเพื่อนนะครับ ก็เรียนด้วยกันสมัยที่อยู่ปวชนะครับ วิทยาลัยการอาชีพฝาง นะครับ เราก็ รู้จักกันนะครับ แล้วก็มาอยู่ในวงการ สายสองล้อด้วยกัน นะครับ แล้วก็วันนี้เรามาเยือนถึงถิ่นนะฮะที่ ร้านบอยฝางรถมือสองนะครับ คนนี้จะขายรถมือสองนะครับ หลังๆก็จะเป็นเริ่มมาขายพวกรถซิ่งมั่งนะครับ รถที่แต่งแล้วนะครับเมื่อก่อนจะขายเป็นรถเดิมเป็นหลัก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับรถที่ขายกันนะครับ จะเป็นรถอะไรบ้างนะครับมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่มาเจอกับเจ้าของร้านนะครับ วันนี้เราจะมาขายรถอะไรฮะ
พวกรถเวฟรถแต่งซิ่งนะครับรถเดิมๆ
รถเดิมๆอ๋อ
ครับ
บอกว่าไม่อยากออกกล้อง เอาแค่นี้เอา
<laughs>
ถือกล้องให้หน่อย <laughs> มาบอยวันนี้มี125เข้ามาใช่ไหม
ครับ 125
เป็นรถอะไรบอย
เป็นเวฟ125ปาวานะครับ LED ปี 2019
ปี 2019 คันนี้ไม่อยู่เท่าไหร่ฮะ
ครับ 7 กิโลครับ
7 กิโลแต่เป็นรถที่ทำประเภทรถแต่งซิ่งเนาะ
ครับ ครับรถแต่งซิ่งไว้แข่งครับ
เจ้าของเก่าเขาขายทำไมฮะ
น่าจะเบื่อแล้วครับ
จะเบื่อละ
ครับ น่าจะเบื่อ
แล้วก็ เลยนำมาให้บอยเนาะตอนแรกบอยบอกว่าบอยจะเก็บไว้แต่ตอนนี้บอกว่าจะขาย
ครับ ครับ จะขาย
เห็นหน้าไหมน่ะดูกล้อง <laughs> บอกว่าจะขาย
ครับ
นะครับ ก็ขายอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
คันนี้ราคาเปิด45,000ครับ
45,000 ราคาเปิดส่งได้ทั่วไทย
ส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง
ค่าส่งจะประมาณ 2,000 3,000 เนาะแล้วแต่พื้นที่
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้เป็นสภาพใหม่เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามาได้นะครับก็ตอนนี้จะเป็นสเต็ปเครื่องตัวไหนฮะ
ลูก59ครับ
ลูก 59 โอ้
ชักเดิมวาล์วโต
อันนี้ 59 เลยเหรอ
59
ตอนแรกนึกว่าลูกเล็กโอ้นี่ 59 ชักเดิมวาล์วโต โบไอท่อจะเป็นโบส่วนดอกไม้
ครับ
นะครับมา ท่อจะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็โช้คหลังก็จะเป็นพอดใช่ไหมเนี่ยแท้ไหม
แท้
พอดแท้ด้วยนะฮะนี่ถ้าใครแบบว่าอยากได้ทรงซิ่งเอาไปขี่125อะไรประมาณนี้ฮะก็สามารถจบไปเลยได้ตรงนี้นะครับ ก็อย่างว่ารถเขาจะทำตอนแรกเป็นทำเป็นรถแข่งรถวิ่งเล่นนะฮะ ไม่อยู่ที่7 กิโลนะครับ ก็ถามว่าเครื่องใหม่แน่นอนครับ ไม่มีช้ำ ช่วงล่างก็เนาะดีหมดเนาะ
ครับ
นะครับ เพราะว่ารถวิ่งน้อยแล้วข้างหน้าก็จะแต่ข้างหน้าจะโหลดแป๊กเลยนะครับก็
ตาแผงคอ
ตัดแผงคอเหลือ1ชั้นเนาะ
ใช่
นี่ประมาณนี้ดุมอาจจะเป็นของคิงกุครับเพราะขอบล้อดุมของเอกดุมย่อ นี่ประมาณนี้ ดุมข้างหลังก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทให้หน่อย ในตอนเย็นละ อันนี้คลิปนี้จะเน้นขายรถนะครับติดต่อได้ อันนี้59โอเคประมาณนี้แล้วมีคันไหนไว้
เวฟ125
เว็บ125ตัวนี้บังลม
ตอนนี้บังลมปั้นใหม่
บังลม ปั้นใหม่ชุดสีใหม่
เครื่องทำใหม่ยกลูก
เครื่องทำใหม่ทำสเต็ปไหนฮะ
56ครับ
56หัวฉีด
หัวฉีด
ดูปั๊มงานพวกนี้ถ้าใครอยากดูรูปเพิ่มเติมก็ เดี๋ยวทักหาบอยได้เลยนะครับแล้วตัวนี้เป็นท่อเฮง นะครับข้างหลังประมาณนี้ โอเค อันนี้ไงนี่สตาร์ทได้ไหม
ได้
ได้ลองฟังหน่อย3คันครับวันนี้ ไม่ได้สตาร์ทนาน โอเคครับก็อันนี้เป็นเมื่อกี้ลองวอร์มเครื่องนะครับตอนนี้มาแล้วฮะ เสียงจะเป็นแบบนี้ โอเคครับคันนี้ก็จะขายอยู่ที่ ตอนนี้ช่างบอยติดธุระลูกค้ามาเอาเล่มนะครับก็จะขายอยู่ที่ 39,000นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ เดี๋ยวผมพามาดูรถข้างในนะฮะ รถข้างในก็นี่ครับมีหลากหลายรุ่นนะแต่ไม่ได้เปิดร้านไว้นะครับก็จะมีพวกเวสป้า PCX พวก ยามาฮ่า NT ใช่ไหม พวกนี้ นะครับแล้วก็ใครที่ ตามหาบังลมนะฮะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่นะแน่20,000 กว่า นะ2 คัน ใครอยากเอาเป็นสายปั้นก็ ติดต่อไปนะครับนี่อีกคันนึง โซนิกมี เวสป้ามี ส่วนข้างในเดี๋ยวตรงนั้นเป็น เวฟอันนี้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าขายหรือเปล่าเวฟ X ฟีโน่แล้วก็เวฟ110ก็ประมาณนี้นะครับรถข้างในร้านนะครับก็ พอดีลูกค้ามาติดมาก็มาถ่ายให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอารถนั้นไปขี่เล่นสักหน่อยหนึ่งไอ้เวฟ125สีขาว นะครับก็วันนี้ก็มาถ่ายโปรโมทร้าน ให้พวกนะฮะ โอเคครับใครสนใจก็ติดต่อนะครับคันขาว ค่อนข้างที่จะสดใหม่มากส่วนคันเขียวก็ แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบสไตล์ ถ้าใครอยากดูรถเพิ่มเติมก็ติดต่อเขาเองนะครับ นะแล้วก็ PCX คันนี้ อันนี้บอกว่าให้มาถ่ายเมื่อกี้ แต่ออกไปละ อันนี้สามารถผ่อนได้ นะครับ ลองดูครับคันไหนผ่อนได้ก็ลองทักเขาดูฮะ รถอยู่เชียงใหม่นะครับรถอยู่เชียงใหม่ อันนี้ใครเอาไปก็น่าจะสบายๆเลยฮะ ไม้น้อย นี่ โอเคครับ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ